ค่ะ ที่มาและความสำคัญของการจัดงานในวันนี้
ครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศนะครับสำหรับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้จัดกิจกรรม ผนึกกำลังในวันนี้เนี่ยก็คือผนึกกำลัง DPO ทั่วแผ่นดิน เป็นเรื่องของการที่จะสร้างความร่วมมือแบบบูรณาการนะครับในการที่จะสร้างมาตรฐานที่สำคัญโดยให้ความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ สร้างแนวร่วมในการที่จะให้การปกป้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของพี่น้องประชาชนของภาครัฐเนี่ย มีความเข้มแข็งและยั่งยืนมากยิ่งขึ้น การ มาบูรณาการร่วมกันในการผนึกกำลังครั้งนี้ก็สืบเนื่องจากเรื่องของภัยคุกคามที่สำคัญของประเทศชาติของเราก็คือภัยสังคมโดยเฉพาะอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีหรือไซเบอร์เห็นว่าในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยมีคดีความในเรื่องของการที่สแกมเมอร์ได้หลอกลวงประชาชนเนี่ยซึ่งเกิดจากต้นทางก็คือข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองเห็นว่าการที่ข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลไปสู่ มิจฉาชีพนั้นเนี่ยก็เนื่องจากอาจจะเกิดจากช่องโหว่ต่างๆดังนั้นเราจะเห็นว่าในหน่วยงานภาครัฐเอกชนก็จำเป็นจะต้องมีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือที่เราเรียกว่า DPO เนี่ยต้องมีความเข้มแข็งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะต้องมีการเข้าใจถึง มาตรฐาน ขั้นตอนในการปฏิบัติเกี่ยวกับข้อมูล ส่วนบุคคลโดยเฉพาะ การเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานดังนั้นเห็นว่าการที่เรามีการจัดกิจกรรมผนึกกำลังก็เพื่อจะมาให้ความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้อง รวมไปถึงในวันนี้เนี่ยก็จะมีการ ให้ทราบถึงวิธีการที่จะ ขอมาตรฐานการรับรองในเรื่องของ Trustmark นะครับเพื่อจะ ยืนยันว่าหน่วยงานภาครัฐ โดยเฉพาะ DPO ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาครัฐที่ได้มีการแต่งตั้งไปแล้ว 85 หน่วยงาน รวมไปถึงในครั้งนี้อีก 188 หน่วยงานที่ให้ความสำคัญต่อ หน่วยงานในจังหวัด อบจ.รวมไปถึงเทศบาลเมืองและเมืองพัทยานะครับก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการที่จะ เข้ามามีการแต่งตั้งเจ้าที่ DPO เข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับและที่สำคัญนะครับทางสำนักงานเองเนี่ยก็มีการจัดทำเครื่องมือที่จะเป็นกลไกสำคัญในการให้ความรู้แก่ประชาชนก็คือ e-learning ก็จะขอประชาสัมพันธ์ไปยังสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนะครับว่าปัจจุบันในเว็บไซต์ของ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPC เนี่ยได้เผยแพร่ e-learning เพื่อเปิดโอกาสให้ทั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และประชาชนเข้ามาทำการศึกษาเรียนรู้ได้ ด้วยตัวเองเลยนะครับสามารถประเมินความพร้อมของตัวเองในการที่จะปฏิบัติตามกฎหมายพรบการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่กำหนดขึ้นมานะครับ
ปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่
ท่านครับ การจัดงานครั้งนี้เนี่ยสะท้อนทิศทางและเป้าหมายหลักของสคส.ในการยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของภาครัฐในภาพรวมอย่างไรครับท่าน
ครับ เราให้ความสำคัญกับมาตรฐานตามที่ท่านกล่าวเนี่ยนะครับเพราะว่าการที่หน่วยงานสามารถปฏิบัติได้เป็นไปตามมาตรฐานก็จะทำให้เกิดการลด ช่องโหว่ในการที่จะทำให้ข้อมูลรั่วไหล อีกขณะเดียวกันเนี่ยก็จะสร้างความเชื่อมั่นนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนว่าหน่วยงานภาครัฐเองที่ รับผิดชอบเก็บรวบรวมข้อมูลของประชาชนเป็นจำนวนมากเนี่ย ได้ปฏิบัติข้อมูลเหล่านั้นอย่างถูกต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัยไม่ให้เกิดความรั่วไหลข้อมูลไปยัง ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับรวมไปถึงการเปิดเผยก็ตามเนี่ยก็จะมีความเข้าใจว่าก็เปิดเผยเท่าที่จำเป็นซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายหน่วยงานก็ปฏิบัติได้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดครับ
มีการตั้งเป้าไหมคะว่าเราจะสามารถลดสแกมเมอร์หรือลดการที่พี่น้องประชาชนไม่โดนหลอกลวงไปมากน้อยแค่ไหน
ก็ จริงแล้วต้องขออนุญาตกลับเรียนย้อนหลังไปเมื่อสักปีสองปีที่ผ่านมาสถิติของการที่ข้อมูลรั่วไหลเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะภาครัฐเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทำให้ข้อมูลรั่วไหลเนี่ยมากกว่า 40-50% กว่า 50% เนี่ยข้อมูลรั่วไหลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดเผยข้อมูลเกินความจำเป็นนะครับการเปิดเผยชื่อการเปิดเผยที่อยู่หมายเลข13ตัวสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะปฏิบัติไปตาม มาตรการเดิมๆที่อาจจะยังไม่ให้ความสำคัญต่อการคุ้มครองข้อมูลนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยจากการที่สำนักงานได้ออกแนวปฏิบัติในการให้ไป ให้หน่วยงานได้นำไปใช้เราเรียกว่าแนวปฏิบัติ10ด้านของการตรวจสอบ ด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็โดยเฉพาะ DPO หรือเจ้าหน้าที่คุ้มครองเนี่ยได้เอาไปขยายผลและเอาไปใช้ จากตรงนั้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าเชื่อไหมว่า สถิติจากเดิมมากกว่า 40-50% ขึ้นไปเนี่ยเหลือไม่ถึง 1% ไม่ถึง 1% ดังนั้นจะถือว่าเรามีเป้าหมายที่สำคัญต้องการให้เป็นศูนย์ให้มากที่สุดนะครับอันนี้คือเป้าหมายที่สำคัญแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะต้องควบคู่ไปกับการให้ความรู้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเราป้องกันอย่างเดียวเราจะต้องให้ความรู้แก่ ทั้งภาครัฐและเอกชนรวมไปถึงโดยเฉพาะประชาชนดังนั้นจึงมีการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือที่จะให้ความรู้ต่อประชาชนนำไป สร้างเป็นภูมิคุ้มกันหรือเกราะป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกเอาข้อมูลตัวเองไป ให้คนอื่นเขาละเมิดได้โดยง่ายครับ
ตอนนี้มี DPO อยู่ใน ที่คอนแทคกับเราอยู่กี่คน
คือถ้าเป็นภาครัฐตามกฎหมายเนี่ย85 หน่วยงาน ในวันนี้เนี่ยได้มีการประกาศนะการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพิ่มเติม ตามที่คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลได้ออกไปเมื่อ ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนี่ใช่ไหม ก็ทำให้มี DPO ในระดับจังหวัด และระดับองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับหรืออบจ.เนี่ยอีก ทั้งหมด 188 รวมแล้ว
273
273 หน่วยงานนะครับ
และเอกชนประมาณ 3,000
เอกชนที่สมัครใจที่แต่งตั้ง DPO อีกประมาณ 3,000 กว่าหน่วยงานก็ถือว่า
เราจะมีการ reskill upskill กับ เจ้าหน้าที่ DPO ของเรายังไงบ้างคะ
ก็เราได้ดำเนินการโดยตลอดนะครับ เป็นระยะระยะมาโดยตลอดด้วยการจัดกิจกรรมมีการอบรมสัมมนาให้ความรู้รวมไปถึงทั้งออนไลน์และ onsite นะครับ และที่สำคัญเราให้ความสำคัญกับ การทำ e-learning มากที่สุดนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยก็ในแผนงานก็คือจะจัดทำหลักสูตรให้กับเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลบุคคลได้มีการเข้ามาอบรมอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเพื่อให้เกิดการคุ้มครองข้อมูล อย่างยั่งยืนครับ จริงๆแล้ว ในภาคที่กฎหมายบังคับเนี่ยได้กำหนดไว้เนี่ยก็มีครบถ้วนแล้วนะครับแต่ถ้าในระดับของเอกชนเรายังไม่ได้บังคับนะครับก็มีสมัครใจถึง 3,000 กว่าแล้วซึ่งเข้าใจว่า ก็จะมีการสมัครเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ที่ เราทำงานในเชิงรุกมาตลอดเนี่ยค่ะปี69ค่ะเราจะมีการขยายหรือว่าจะทำอะไรให้มัน ชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ค ขออนุญาตตอบนะครับคือแผนการ เรื่องของการยกระดับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ที่ผ่านมาเราเน้นเรื่องกำกับดูแล คือมีทั้งการเฝ้าระวังมีทั้งการ แนะนำให้ปฏิบัติตามกฎหมาย แต่พอปี 69 เรายกระดับถึงการวัดระดับของมัน มีการวัดระดับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แล้วพอวัดระดับแล้วเนี่ย ผู้ที่หน่วยงานที่อยู่ในระดับสูงเนี่ยก็จะได้เข้ามารับรองมาตรฐานที่ท่านประธานกรรมการได้กล่าวถึงครับว่า ได้มารับรองมาตรฐานได้รับทัชมาร์กเนี่ยเพื่อการคุ้มครองที่ยั่งยืนต่อไป
คาดว่า ในการจัดงานนี้จะช่วยลดความเสี่ยง
คือต้องเรียนนี้ครับว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของทุกคน ทีนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่ข้อมูลรั่วไหลอาจจะเกิดจากการขาดความระมัดระวังได้โดยง่าย ดังนั้นกลไกในการกำกับดูแลเนี่ยมันต้องครอบคลุมและทั่วถึง เดิมเนี่ยหน่วยงานภาครัฐที่ 85 หน่วยงานมีเฉพาะหน่วยงานที่อยู่ในส่วนกลาง พอมา 188 หน่วยงานเนี่ยกระจายออกไปส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น นะครับและตรงนี้ e-learning เข้าไปลงลึกเข้าไป กระจายจากส่วนท้องถิ่นเนี่ยลึกลงไปถึงส่วนตำบลส่วนอะไรในอนาคตก็เรียกว่ามีการขยายให้ทั่วถึงควบคู่กับการยกมาตรฐานไปในคราวเดียวกันตรงนี้ก็จะเป็นการเหมือนอย่างที่บอกฮะพูดง่ายๆว่ารูรั่วเนี่ยอยู่ที่ตัวทุกคนนี่แหละ เพราะว่า มิจฉาชีพบางทีก็ได้ข้อมูลจากตัวเจ้าของเอง ทีนี้ รูรั่วที่อยู่ทุกคนเนี่ยเมื่อมีการกระจายความรู้ลงไปทั่วถึงแล้วก็มีการเพิ่มมาถึงยกระดับในองค์ความรู้นั้นเนี่ยรูรั่วก็จะหายไปครับ
เรามีแผนในการที่ทำให้ข้อมูลที่มันรั่วไหลกลับไปแล้วเนี่ยไหลไปแล้วเนี่ยสามารถจะทำให้มันปลอดภัยกู้คืนกลับมาหรือยังไงไหม
ก็คือโดยหลักแล้วข้อมูลที่รั่วไหลไปแล้วเนี่ยฮะ ต้อง ให้ความรู้กับเจ้าของข้อมูลเป็นหลักเลยฮะทีนี้ความรู้ก็มีเชิงป้องกันและก็เชิงที่แก้ไขด้วย นั่นหมายว่าถ้าเรารู้ว่าข้อมูลเรารั่วไปเนี่ยอันดับแรกเราแก้ไขข้อมูลเองเช่นเบอร์โทรส่งโทรศัพท์เราเปลี่ยนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้หนึ่งอันที่สองก็คือต้องไม่หลงเชื่อไม่หลงทำธุรกรรมอะไรที่มันผิด มีข้อสงสัย เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ที่จะรั่วใหม่ต้องไม่มี คือเราต้องทำด้วยวิธีคือเหมือนกับน้ำที่มันสกปรกที่มันเข้มข้นอยู่เนี่ย เราก็เติมน้ำใหม่เข้าไป เรื่อยๆ ไอ้สิ่งที่สกปรกที่มันเดิมอยู่มีอยู่เดิมเนี่ยแต่ถ้าเราหยุดยั้งมันอะไรมันน้ำที่ตรงนั้นเราก็คาดหวังว่ามันจะใสได้แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีปนอยู่ ก็ต้องระวังครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมประเด็นนี้ ในเรื่องข้อมูลที่มีการรั่วไหลไปก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เป็นที่ยอมรับนะครับว่าอาจจะมีการรั่วไหลมานานมากแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญณตอนนี้หรือจากนี้ต่อไป คือการให้ประชาชนเข้าใจถึงสิทธิของตัวเองต่อข้อมูลที่เขาให้กับไปยังหน่วยงานต่างๆที่เขารวบรวมข้อมูลอย่างเช่น ประชาชนต้องรู้ว่ามีสิทธิ์ที่จะขอยกเลิกได้ยกเลิกความยินยอมได้ ขอแก้ไขขอระงับหรือขอที่จะเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องได้ดังนั้นถ้าประชาชนเข้าใจเรื่องพวกนี้ก็จะสามารถป้องกันไม่ให้สิ่งที่รั่วไหลไปแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดผลเสียหายต่อตัวเขาเองครับอันนี้ก็เรียน
ประชาชนเขาจะมีความมั่นใจได้อย่างไรว่าต่อไปภาครัฐเมื่อเอาข้อมูลของเขาไปแล้วมันจะไม่รั่วไหลแล้ว
อยู่ที่มาตรฐานคือปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าเราให้ความสำคัญในปี 69 เป็นต้นไปเนี่ยเราให้ความสำคัญกับการกำหนดหลักเกณฑ์และมาตรฐานในการที่จะ รวบรวมข้อมูล ใช้หรือจะเผยแพร่จะต้องเป็นไปตามมาตรการต่างๆที่เรากำหนดไว้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า สำนักงานเองได้ออกคู่มือแนวปฏิบัติในการดำเนินการขอข้อมูลส่วนบุคคล เราเรียกแบบแนวปฏิบัติ10ด้านเพื่อให้ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนนะครับนำเอาแนวปฏิบัติเหล่านี้ไปตรวจสอบตัวเองได้เมื่อตรวจสอบตัวเองอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยก็อย่างน้อยก็เป็นการป้องกันการที่จะรั่วไหลได้ในระดับหนึ่งครับอันนี้คือ ทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับ
โอเคครับ
ประชาชนถึงความมั่นใจ ที่หน่วยงานภาครัฐ
ฝากถึงประชาชน
ครับก็กลับเรียนไปยังถึงพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนนะครับว่าสำนักงานเองเนี่ยก็เดินหน้าอย่างเต็มที่เลยเฉพาะตั้งแต่มีการจัดตั้งสำนักงานขึ้นมาเมื่อปี 2565 ต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะเข้า4 ปี ผมมั่นใจว่าเราได้มีการปฏิบัติงานเชิงรุกมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าอย่างยิ่ง ควบคู่ไปกับการที่จะป้องปรามคือบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็จะเห็นได้จากการที่มีการปรับหน่วยงานที่ละเมิดข้อมูลหรือบุคคลที่นำข้อมูลไปขายใน dark web หรือในช่องทาง อื่นๆนะครับอันนี้ก็ให้มีความเข้มข้นดังนั้นจึงกลับเรียนเลยว่าหน่วยงานเองตระหนักเรื่องพวกนี้ดีแล้วก็ อยากให้ประชาชนให้ความเชื่อมั่นนะครับว่าหน่วยงานโดยเฉพาะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พร้อมที่จะ ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับในการที่จะปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของพี่น้องประชาชนให้อย่างเต็มความสามารถที่สุดครับ